เขต่อยกูทำไมวะไอเลดไม่ไหวอ่ะ a อเลดปัดปด่น e ป r ่นปุ่มปเ่น่นปั่นปั่นปั่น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 ปั่นปั่นปัปั่ปั่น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 น่นน

I'm yet you know, the I it's like... Dragon and Slayer have appeared! God away, enemy but... has been defeated! They're in the An has ally has been defeated. Go on, go on. Ah, a hundred, a thousand, all within This <laughs> power will An ally has been defeated!

ฉันนันน่นรอคอมโบควรติศาดแล้วมึงเพื่อนี่คือคอมโบรวบตัวมันกำลังลงมา น Super creep 1941, แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป ต้องเลดันของเราดเล็ตงไปแล้วจมัดูดาเมจอะตาี้กลัวไม่ใช่ถ้ากูคจะแพ้ตาชี้เวเลสเลย

kia bịt không. hú, ngồi gì vậy? nó giống như là cái gì vậy? nó sẽ

Five, oh. 3 seconds and uh. meaning. An defeated. <laughs> <laughs> <laughs>

ป้อมเลนดัอเราถูกโจมตีเอแม่งดิงคนแรงแมงเกอร์วีเดดพี่แกจะหมดเมื่อกี้จะหมดแม่งคึ่งหลอดอ่ะมันมีเคียวไงฮัดถีบเคียวด้วยเลนดิงแมงไม่มีตัดแบบเลืเยอะออกมาแล้วขอบคุณ่

ตงลบตัวอ๊บก็จะน่าจับไม่มันทำหาไม่ได้ก็ <c oughs> ไม่อย่างการคนบักเองอะขอการ <c oughs> <c oughs> คิดต้องหาจังหวะจริงใม้ได้วะตายแล้วเล่นตายตัวนั่นไงไงเองวะเอ็ากหมดตายหมดแล้ว A thảo sự thay, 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 cái này, thay, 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 thay,

โูยไม่ได้ตัดเลยพอด้นนั้นได,ได้เลยเเพื่อนได้เลยเพื่อนอะไรอะไรดับเบิลได้ดับเบิลปล่อยบนก็ได้พอล่างไแค่เอาอรก่อนเเดี๋ยวอนตีให้ตะกี้ตีบ้านเอาไว้งดี๋ยวเดีนย I am willing to Hello the Dios leaving no meaning and has been defeated

ถ้ามึงเราปิดหรอมึเราปิดแล้วหรอน้าที่บ้น้าฝั่งเราน้านฝั่งเราน้าฝั่งเราเราได้ไม่กาแล้วล้แลวชิวโอ้โหชิวไหมล่ะมึงหิวอีซิตันทำเพื่อนกูทำไมทำเพื่อนกูเหรอวะทำเพื่อกูเหรอชิวไหมล่ะมึงทำเพื่นกูเหรอ มันทำดั๊มันทำดั๊บไม่ยอมไม่ยอมช่วยพี่หนยไม่ได้ไม่ได้ถ้าตายไม่ยอมไม่ยอม เลยยังไม่ไปรอตีแางรอก็ได้นะไปเชื่อมตีแางรอเพื่อนทีลาเกิดทัานอยู่ไปรอให้ไปตีไปตีไปตีไปโซโล่ดันไปช่วยโซงล่ดันดันตียังไงนัน เปลี่ยนให้แล้วเปล <like the> ี่ยนให้แล้วนี่สิอันนี้ผมว่าน่าดูเปล่ยนเปี่ยนดเฮ้ยนัก่นอะไรนั้นไอ้นักดีเทียร์ที่ผานมาตายไปเฮ้ยไปวนเอาไว้ยัง in. And I hope you have the Your tower has been destroyed. You haven't seen how lively you be in front of the stage. The canh way mọi người. Bright as the sun. And the wind and shadow were đi? đi?

นับต e. <t ric half> ุยบ้านเน่ยทะเลาะชายแสบเมื่อกี้จบแล้วเนแค่ควายเป็นมึงตกบนเหมือนควายจะแบบไหนล่ะ

ไอเกียวก็มีเป็นถัด้อนดีกว่าหนงพันทุกรตัตีตีตีไปตรงนู้นน่ะตีไปเลยมีไร้เฉยกลับไป คิวคิวตอนนี้คิวคิวเซเวฟดีๆทำเวฟดีๆเรามีบัฟห้าคนเราม่จบได้ล้ามีแข่งใช่ไหมไม่มีแบบแบแบแบบเซตก่อนแป๊บหอยพร้อมพร้อมเราวฟ่งอย่ามเชียอย่างมกเชียทำเวฟดีๆทำเวฟม่งเลย I go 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 yeah. yeah. In the plays performed between people, truth and falsehood, were easy to discern. Yet the obsession is in and... Don't

Leaving no regrets for the passing wind. My boat. Oh <laughs> Even the moon in the sky can be part into the performance. How do you know you're not a character in the play? My <laughs> boat an enemy has been defeated. <laughs> Ik heb een beetje gewonnen. Ik heb een beetje gewonnen. Ik heb een beetje gewonnen. Ik heb een Oké. gewonnen. Ik heb een 哼要停嘛，紧张中。